งามเลยฮะ วายมาต่อครับผมพันเก้าไปแล้วนะครับผมโอ้โหคูณแปดเข้าไปอีกสองร้อยกว่าเดี๋ยวยังไง K เข้าไปอีกคูณสิบสี่เข้าไปอีกสองร้อยยี่สิบสองครับผมกราบสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับไอ้หลามอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่สล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมสาวค็อกเทลนั่นเองนะครับผมอ่าวันนี้อ่าวันนี้นะครับผมหลามนะครับผมจะมาพร้อมกับแจกเครดิตฟรีนั่นเองนะครับผมวิธีแจกกันง่ายๆนะครับผมหลามจะโชว์โค้ดขึ้นมานะครับผมแล้วนำโค้ดเข้าไปกรอกนะฮะอ่ารับไปกันฟรีๆครับผมห้าสิบเครดิตนะฮะไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเตือนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวิธีรับกันง่ายๆนะนะครับผมเออสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับผมไม่ต้องเสียใจนะฮะหลามมีแจกนะครับผมอยู่อ่าในกลุ่มนะครับผมอ่าลองกดกันเข้าไปดูได้นะครับผมอยู่ในกลุ่มนะฮะหลามมีแจกหลายอย่างนะครับผมเออมาดูเกมกันดีกว่านะครับผมโอ้โห bet สิบ bet สิบบาทจริงปะเนี่ยได้มาห้าพันโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอือหือสวยงามเลยครับผมได้มาห้าพันหกฮะไปกันต่อครับผมโอ้เล่นแค่ bet สิบบาทก็แตกแล้วมั้งอย่างเงี้ยอือหือไปกันต่อฮะอือหือว่าไปเฮ้ยเข้าฟรีอีกแล้วโอ้โหเนี่ย bet สิบบาทอืไม่ต้องไปเล่นเยอะสิบบาทก็พอแล้วนะฮะโอ้โหเอเอเล็กมายังไงอืแก้วค็อกเทลไม่ลงวะโอ้โหเออคิวมาสวยงามฮะเก็บวายไปเออได้คูณสี่เข้าไปสองร้อยยี่สิบสี่ครับผมโอ้โห แม่ได้มาอีกสองร้อยสามสิบสองนะครับผมไปกันต่อฮะอยู่ที่เจ็ดไม้สุดท้ายครับผมมายังไงอือหือวายมาสองตัวโอ้โหคูณสี่เข้าไปฮะสองร้อยแปดบาทครับผมโอ้โห สวยเลยฮะไปกันต่อครับผมมาอีกหกหมุนสุดท้ายครับผม ยังไงเออเอเล็กมาครับเป็น วายมาครับผมได้ เคมากับแก้วค็อกเทลนะครับผมกับแก้วเหล้ามาต่อฮะอือหือค่อยๆตะล่อมเก็บคูณกันเข้าไปเรื่อยๆนะฮะได้มาอีกสองร้อยสิบบาทนั่นเองนะครับผมไปกันต่อฮะอยู่ที่ห้าไม้สุดท้ายนะครับผม ยังไงอือหือเอเล็กมาเป็น วาย มาต่อครับได้ เค มาโอ้โหแก้วค็อกเทลเป็น วาย มาต่อครับผมสวยงามเลยฮะ วาย มาต่อครับผมพันเก้าไปแล้วนะครับผมโอ้โหคูณแปดเข้าไปอีกสองร้อยกว่าเดี๋ยวยังไง เค เข้าไปอีกคูณสิบสี่เข้าไปอีกสองร้อยยี่สิบสองโอ้โห สวยเลยฮะช็อตนี้ bet สิบบาทสองพันเก้าเข้าไปเน้นๆนะฮะอือหือ สวยเลยฮะไปฮะสี่ไม้สุดท้ายครับผมมายังไงอือหือว่าไปแล้วยังไงต่อโอ้โหยังว่าวอีกนะฮะ ยังไงมาไม้สุดท้ายแล้วเออเอเล็กมากับสิบมาเป็น วาย มาโอ้โหโดนเข้าไปยี่สิบแปดเข้าไปโอ้โหหกพันเก้าอือหือสวยงามเลยฮะช็อตนี้โอ้โห ไหนๆก็แตกแล้วมาครับผมหลามแจกนะครับผมเครดิตฟรีนะฮะนำโค้ดนี้เข้าไปกรอกรับไปเลยครับผมห้าสิบเครดิตฟรีๆนะครับผม มาดูเกมกันต่อครับผมมาได้มันหกพันเก้านะฮะโอ้โหนี่เข้าฟรีแบบสิบบาทนะเนี่ยอือหือ แบบสิบบาทเอาจริงๆเลยนะฮะ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบสองบาทนั่นเองนะฮะก็ถือกำไรดีอยู่นะ bet แค่ bet สิบบาทนะฮะไปกันต่อฮะ เออสิบมาเป็น Y มาครับผมสิบมากับไอ้แก้วค็อกเทลเป็น Y ต่อครับผมแล้ว A เล็กเข้าไปต่อครับผมแล้วยังไงต่อจังหวะนี้ได้สิบมาเป็น Y แพ็คคู่ครับผมสวยงามนะคูณสี่เข้าไปอีกหกร้อยครับผมแล้วตามด้วย K เข้ามาต่อครับผมเป็น Y มาอีกฮะอือหือได้สิบมาเป็น Y มาอีกแล้วนะฮะแล้วได้ A กับ Q เข้าไปโอ้โหคูณสิบไปอีกพันสองอือหือมันจะแตกอะไรขนาดนั้นนะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับผม มาดิฮะได้มาอีก สามพันเจ็ดร้อย ไปหน่อๆนะครับผมโอ้โห ไปครับผมดู bet สิบบาทเนี่ยเล่นแต่สิบบาทนี่แหละไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะนะครับผม bet สิบบาทก็แตกแล้วนะฮะเออ K เข้ามาสวยงามฮะแล้วไงต่อมาอีกไหมอือหือ ปาขอดู bet สูงๆอีกสักนิดนึงไปนิดนึงไปอ้าวเป็น Y มาสวยงามฮะโอ้โหตัวแพงซะด้วย สามพันหกร้อย เข้าไปอือหือเกือบเข้าฟรีแล้วเกือบเข้าฟรีแล้วแหม ได้มาทั้งหมด สามพันหกร้อยสิบแปด บาทนั่นเองนะครับผม อ่า bet สิบบาทนะแนะนำเลยนะครับผมแนะนำเล่น bet สิบบาทนะฮะเอาละครับผมจับเอ้ยจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ไอ้หลามขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ใครสนใจเล่นเกมนะฮะหลามทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะฮะยังไงก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ